<laughs> เป็นอีกคันนะที่ผมอยากจะได้มาครอบครองเสียเหลือเกิน Dracula ของเรา สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม World of TankBlitz ซีซั่น4นะฮะวันนี้คลิปนี้นะเราก็จะมาเล่นรถถัง Dracula นะครับผมรถถังกลาง tier 7ประเทศผสมฮะมันเป็นสัญชาติผสมนั่นเอง ผมชอบที่ว่ามันวิ่งเร็วเพราะว่าอัตราเร่งเขาเยอะนี่ก็เป็นคลิปต่อเนื่องอีกแล้วนะครับผมมั้งหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นการสมัคร member ของเรานะครับผมซึ่งเดือนแรกคุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษทุกคนเลยสำหรับเดือนแรกเท่านั้นนะฮะโดยการลดราคาที่ 50% เลยครึ่งต่อครึ่งเลยนะหากใครสนใจที่จะสนับสนุนปลากระป๋องมาม่าสมัครมาได้เลยฮะพี่แดกของเรานะฮะความทนทานจะอยู่ที่ 1,325 ก่อนด้านหน้า 30 ด้านข้าง 20 ด้านหลัง 20 ฮะส่วนตัวถังอยู่ที่ 30 ด้านข้าง 20 ด้านหลังก็ 20 ฮะเท่ากันเลยนี่หว่าระยะการมองเห็นอยู่ที่ 290 เมตร ชนิดปืนที่ติดตั้งปืน 90 มิลลิเมตรแพนตัมระยะเวลาในการเล็งอยู่ที่ 3.7 วิเวลาบรรจุอยู่ที่ 6.3 วิเท่านั้น มุมยกอยู่ที่ 20 องศาและมุมกดอยู่ที่ 10 องศาเท่านั้นฮะกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,380 แรงม้าความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนถอยหลังอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วเฉลี่ยหรือว่าอัตราเร่งอยู่ที่ 53 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเรียกได้ว่าแค่เหยียบคันเร่งก็ 53 เลย 53 กิโลเมตรแล้วคิดดูดิ ส่วนยุทธปัจจัยก็ตามนี้เลยนะซึ่งเขาวิ่งเร็วอยู่แล้วนะก็คงไม่จำเป็นขนาดนั้นที่เราจะเอากำลังเครื่องยนต์มาเพิ่มเอาเราเน้น reload แล้วกันส่วนยุทธภัณฑ์ก็ตามนี้เลยนะครับผมส่วนกระสุนก็ตามนี้เลยนะครับอันที่จริงแล้วน้องเขาจะเน้นกระสุน APCR ซะเยอะเฉียวแล้วผมก็มันเปลืองตังเกินไปนะถ้าไม่ได้กำไรมันก็ไม่ใช่ธุรกิจสิยิ่งทรัพยากรลองเล่นแบบนี้ดูแบบทรัพยากรแบบมีน้อยอย่างเงี้ยโดยเฉพาะกระสุน APCR ก็ลูกทองอย่างเงี้ยมีจำนวนจำกัดอย่างเงี้ยมีแค่1ลูก2ลูก3ลูกให้ใช้เป็นการเล้าใจเราตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรประมาณนี้แบบว่าท้าทายตัวเองนะเกมก็จะสนุกไปอีกแบบนึงนะลองเล่นดูก็สนุกนะแล้วก็มันก็เป็นการฝึกฝีมือเราด้วยนะครับผมส่วนอุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะฮะแต่ว่ามันจะเล่นได้2แบบนะก็คือถ้าเราเล่นแบบนี้คือเราจะไปเน้น support heavy tank ถ้าเราเน้นแบบนี้แบบผมก็คือเรา heavy tank นี้เราต้องเอาไว้เป็นลำดับสุดท้ายเลยเพราะว่ามันจะเสียเวลามากๆเลยนะในการที่เราต้องไปโฟกัสด้านข้างด้านหลังหรือไม่ก็ถ้าเผชิญหน้าตรงๆก็ไม่แนะนำเลยไม่ควรเลยนะฮะมันจะเสียเวลามาเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วเราควรจะไปเล่น light tank medium tank แล้วก็ TD นะ heavy เอาเป็นลำดับสุดท้ายเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมเลยลูกกัน โอ้โหประเดิมเกมแรกฮะ tier 84นะ tier 73นะครับผมเอาเป็นว่าฝั่งนั้นมีโอ้เท่ากันเลยวะเอ้ยไม่ฝั่งเรามีแค่2คันฮะ ฝั่งนั้น medium 2 light tank 1งั้นเอาเป็นว่าเราไปแค่ spot พอนะแล้วก็ถ้าไม่ไหวก็หนีครับผมนะเราคงไม่อยู่นะฮะเอาเป็นว่าเราดูสถานการณ์ก่อนเฮ้ยแต่ว่าเราได้เปรียบเรื่อง heavy นะ you know ถ้า heavy สักคันหนึ่งมาลายนี้ก็จะดีมากเลยนะครับผมลองดูดิ แล้ว TD เราก็ อยู่นู่นหมดหรือเปล่า อย่างไรฮะอ้าวจริงอ๋อ ไม่โดนฮะไม่โดนกะว่าจะได้สักคันสองคันหน่อยเอาแล้วมาทางเดียวกันทำไมนี่เพื่อนโถ่เอ้ยบ้าบ้านะ ถอยถอยถอยครับผมเราจะอยู่ทำไมฮะชิลลี่3แม็กโอ้โหนั่นไงชัดเจนฮะเราโดนลุมแล้วเรียบร้อยครับผมฝั่งเราไม่น่ารอดนะที่แน่ๆคือ กดบ้ามาซะเยอะเชียวนะพ่อหนุ่มอ้าวอ้าวโอเคโอ้โหโถ่ แมนจัดแมนจัดอ้าวแล้วผมจะอยู่ทำไม <laughs> ผมจะอยู่ทำซากอะไรล่ะดีสิครับผมเฮฟวี่มาซะขนาดนี้นะฮะแล้วก็ฝั่งเราเสียไปอ๋อดีนะเขายิงไม่โดนผมโอเคเราอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะฮะเราอยู่ตรงนี้ไปก่อนขึ้นตรงนี้ได้ปะ ถ้าขึ้นได้จะ โอ้ยถ้าขึ้นได้จะเกินไปฮะเกินไปนะเพื่อนเราลาก่อนนะพ่อหนุ่มบ๊ายบาย อ้าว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  เขาคิดว่าผมยังไม่อยู่ฮะเขาคิดว่าผมไม่อยู่อ้าวแล้วเพื่อนเราลงคลองไปแล้วฮะ เรียบร้อยฮะจุดสังหารนะผมลงคลองไปซะขนาดนั้น ยังไงมาจริงหรือเปล่า เขาน่าจะขึ้นตรงนู้นว่ะ อ้าว บ้าเอ้ยเขาเล็งเรารอเลย ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าคุณยังโอ้โหไทเกอร์ what ไทเกอร์หนึ่งครับโอ้สุดยอดไปเลยนะครับคุณเล่นเป็นทีดีไป เวรละ ให้ตาย ที่แน่ๆคือผมโดนชาร์จแน่นอนฮะ ไอ้ งั้นเราต้องตอดสักเม็ดหนึ่งก็ยังดีฮะ สักเม็ดหนึ่ง what ไม่เข้าไม่เข้าอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยไทเกอร์เพิ่งนึกได้ฮะ โอ้ไม่น่ารอดแล้วว่ะเราต้องหนีแล้วล่ะฮะ ทันปะ ถ้าผมจะไต่สะพานไปเดี๋ยวเขาเห็นนะโอ้โหเห็นอยู่ดี ไม่ต่างกันเลย โอ้เรียบร้อยจบแล้วฮะเกมแรกของเรานะฮะ หนีทันปะเนี่ย หนีทันหรือเปล่า ดูทรงแล้ว น่าจะไม่ทันว่ะแต่ที่แน่ๆคือ ขอสักเม็ดไม่ได้หนียาวยาวเลยครับผมเราไม่อยู่ฮะเราไม่อยู่ เราอย่าลืมหันป้อมไปด้านหน้า footwork อย่าพลาด footwork อย่าพลาดโอเค ไทเกอร์หนึ่งนะฉันเห็นคน report แล้วเฮ้ยเฮ้ย หักซ้ายไม่ทัน โหไทเกอร์ ดูดิเขาไปอยู่ตรงนู้นนะฮะ ประเดิมเกมแรกมาก็อุ่นฮะอุ่นที่หัวเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่า น่าจะแพ้แล้วนะครับผมดูทรงแล้วนะครับผมงั้นผมขอ ข้ามไปเลยนะกันนะฮะ เราอยู่ท้ายตารางเลยว่ะเอาเป็นว่าเกมนี้เราจะเห็นแก่ตัวแล้วกันนะผมเราจะเข้าสู่วิถีเด็กแว้นโดยแททูนะฮะเราจะ spot แล้วก็หนีคอย support อย่างเดียวนะครับผมซึ่งเกมที่แล้วนี่คือผมห่วงหน้าพะวงหลังจนเกินไปนะมันก็เลยทำให้เราตายนะครับผมแทนที่เราจะตายแบบตอนท้ายๆแล้วกันถ้าเกมนี้จะแพ้ผมก็ ขอตายเป็นคนสุดท้ายแล้วกันนะฮะโอเค โอ้โหสวยสวยเฮ้ยโอ้นึกว่าจะไม่โดน spot ซะแล้วฮะ เฮ้ยโอเคได้เห็นอยู่เห็นอยู่อ้าวเมิน น่าเสียดาย T49 ได้ข่าวว่าโดน nerf มาฮะแต่ไม่รู้ว่า nerf แค่ไหนนะครับผม nerf แค่ไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือโอเคโอ้ยดีนะบล็อกได้ โอเคสวย ไม่ได้ไม่ได้แลกไม่คุ้มไม่คุ้มไหมไม่คุ้ม ที่แน่ๆคือเพื่อน รีบมาเลยนะเพื่อนนะ อ่ะฮะ ยังไง เดี๋ยวผมขึ้นไป spot ก่อนแล้วกัน ซ่อมเลยนะมันมีผลกับความเร็วของเราอ้าว มาเยอะเชียวนะพ่อหนุ่ม ไปโอ้รีบเลยเพื่อนรีบเลยนะฮะรีบดันเลยนะฮะ1 เม็ด2โอเคอ้าวอ้าวเฮ้ย นายหิวขนาดนั้นเลยเหรอ2 1 0ฮะโอเคเราคันนี้ต่อฮะ โอเค อ้าวพลาดไปแล้วผมน่าจะโดนอีกเม็ดนึงโอเค โปเกโต้โอเคโอ้500เราไม่น่ารอดว่ะเอ้ยสวยเพื่อนสวยเลยว่ะแต่ผมจะรอดไหมเท่านั้นแหละ เฮ้ยโอเคได้โอเคมาสองวัตถุปะทะกันย่อมเกิดความเสียหายที่ตามมาเสมอนะฮะโอเคเรียบร้อยเฮ้ยโปเกโต้ ผมลืมนับว่ะ รีบดันเลยเพื่อนรีบดันเลยนะฮะ แล้วเพื่อนเราสองคนคือ โอเค ผมก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดแล้วนะฮะแล้วสองคันนั้นที่ตายสองคนแรกเลยนะก็คือศพอยู่ไหนวะ เราไม่เห็นศพเลยวะ อ๋อผมปิดเอาไว้อะ ผมลืมว่าผมปิดศพเอาไว้ใครที่ตายแล้วก็จะไม่เห็นชื่อนั่นเองนะมันจะบังวิสัยทัศน์นั่นเองผมลืมไปฮะ ดูทรงแล้วเขาน่าจะเข้าลึกเกินไปนะฮะ ศพเพื่อนนะศพเพื่อนสองคนแรกที่ตายนะ อันนี้คือทำไมถึงแยกกันล่ะเพื่อน ไม่เล็งคันเดียวกันโอเคสวยตอนนี้เหลือ E25 คันเดียวนะ ไม่ใช่อีกคันหนึ่ง AFK หรือเปล่าวะอ๋อไม่อยู่นู่นฮะอยู่ในเมืองโอเคนั่นแหละอีมิวได้แล้วสวยผมลืมไปผมอยู่ท้ายตารางนี่หว่าเพราะฝั่งนั้นเขาก็โถมมาด้วยไงแล้วเพื่อนเราก็ยังมาแบบว่ากึ่มๆอยู่นะยังกึ่มๆอยู่นะจะบุกก็ไม่ใช่ผมก็เลยเปิดเลยเปิดซะเลยนะ เกือบท้ายตารางเลยฮะแบบนี้เอาเป็นว่าเราแค่ spot นะฮะฝั่งอุ้ย4เยอะเลยว่ะเฮ้ย4เท่ากันฮะแต่ว่าฝั่งนั้นได้เปรียบเรื่อง Heavy TD เอ้ยไม่ใช่ TD เขาเยอะกว่าอาจจะ โอ้ยโอ้ยหนอฉันจะไปซ้ายฉันจะไปกลางให้ฉันไปก่อนโอ้โหเฮ้ยมาตัดกำลังตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอเพื่อน ให้ตายเหอะบ้านะ spot ทันไหมวะเนี่ยทันแล้วโอ้ยเนี่ยไม่ทันเลยฮะ โอเค อีกโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนไม่ทันแล้วอ่ะ โอ้ STG เราตัดกำลังเราตั้งแต่ต้นเกมเลยฮะเอาเป็นว่าผมอยู่กลางไว้ก่อน อยู่กลางเอาไว้ก่อน นะ Heavy เขาคันเดียวได้อยู่แหละอ่ะโอ้อยู่นี่โอเค ยังไง ว่าไงเพื่อนรีบมาเลยนะ Heavy นายอย่าให้ฉันรู้นะว่าไปซ้าย โอ้ไม่ใช่ Heavy แต่เป็น light tank เรา what อะไรครับอะไรครับนี่ Heavy โอเคฮอม Comet โอ้ยน่าสนอยู่นะแต่ว่าผม save เลือดไว้ก่อนว่ะ ผม2เกม 2-3 เกมมานี่ผมคือแบบว่า มันเกินไปฮะมันเกินไปอ้าวยิงไปแล้วฮะมีเวลาอยู่14วิ อ้าวยิงไปแล้วด้วย T49 ว่าไง อ่ะฮะ โอเค สวยถอยยาวฮะถอยยาว เฮ้ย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  เอาดิเพื่อนเอาดิ โอเคโอ้โหไม่ได้ถอยถอยถอยก่อนมันมี2นัดฮะมี2นัดมี2เม็ด อ้าว มาตอนไหนแล้วก็พลาดแล้วด้วยฮะโอเคสวย ผมเล็ง Comet ไว้ก่อน โอเคเฮ้ย โอ้โหเอาดิเพื่อนโอ้ไม่รอดแล้วว่ะ เพราะเราโดนยิงเยอะเกินไป เฮ้ย footwork ไม่ดี หลบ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 ทันปะ ทันปะโอเคได้อยู่ โอเค โอเคโอเคโอเค แต่ถ้า T49 ชาร์จผมนี่คือจบเลยนะ ยังไง LTT รีบเอาให้ได้เห็นไหมนาย Comet นายเห็น Comet ไหม นายเห็น Comet ไหมเพื่อน เขายังไม่ยิงว่ะ เฮ้ยพลาด เอาเลยอ้อมโลกสักไกลสักขนาดนั้นเอาให้ได้นะอ่ะฮะโอเคเพื่อนเรามาแล้วโอเคอีเมลโอเคเหลือ2คันเท่านั้น อ้าวอ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย หนึ่ง ผมฟังเสียงกัน สอง อีกเม็ดเดียว ฮะหมดแล้วเหรอ เฮ้ยยังนะน่าจะยัง น่าจะยังนะน่าจะยังไม่หมด เฮ้ยหรือเขาหมดแล้ว เอ้า โอเค อีก5 วิเขาโหลดเสร็จหรือไม่ก็เสร็จแล้วฮะ ลุมเลยโอ้เพื่อนเราไม่รอดแล้วแหละลาก่อน ลาก่อนเพื่อน LTTB เราอ้อมโลกเฉียวนะฮะ <laughs> อ้อมไปสักไกลเชียว อ้อมแบบอ้อมอ้อมอ้อมไปฟากนู้นเลย เฮ้ย เกือบไม่รอดแล้วดีนะที่ T49 เขาไม่ตามผมเนี่ยถ้าตามที่ผมคงไม่รอดแล้วฮะ โอเคฮะเป็นไงกันบ้างนะสำหรับเจ้า Dracula นะผมซึ่งก็เหมาะสำหรับต้นเกมนะส่วนกลางเกมก็กึ่มๆนะแบบว่าคอย support ดีที่สุดนะกลางเกม late game นี่คอย support ไว้ดีที่สุดแล้วแต่ว่าต้นเกมนี้เราต้องไป support ให้เพื่อนก่อนนะเพราะว่าหนึ่งเลยมันก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะแบบว่ามันเสี่ยงเสี่ยงเพราะว่าคันเขายาวนะมันไม่ใหญ่แต่ว่ายาวแต่เขาก็ปิดจุดอ่อนด้วยความเร็วของเขานั่นเองนะฮะส่วนตัวผมนะคันนี้ผมจะให้คะแนนอยู่ที่ 8.1 แล้วกันนะครับผมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจไว้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม
Switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.